ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ระหว่างดูโอสายฮิตเรียนฮะ
อ่ะครับเริ่มจำชื่อได้แล้วฮิตอเรีย
วิก ฮิตเรียนะครับผมกับ
ต้องกระแดะนิดนึงฮิตอเรีย
Royal Paladin Thing Saver นะครับที่เป็นสายที่โด่งดังในอดีตนะครับ
จ้ะ
อันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับดูโอนะ
อ่ะ
โอเคจั่ว น้องๆอาจจะถามถึง deck profile นะครับรอไปก่อนนะครับผมนะช่วงนี้ไม่มีเวลาทำนะครับชนกับงานด้วย อันนี้คือแอดมินมานอนบ้านกันนะ
ใช่
มาค้างกันที่บ้านนะครับ เพื่อเตรียมตัวไปงานในวันพรุ่งนี้วันนี้คือถ่ายวันเสาร์ที่
อ่ะฮะ
20 นะครับ
เฮ้ยช่างมันปล่อยมันเลยโถอย่างนี้
สองใบสองใบสองใบ
แต่คิดไปคิดมาก็อยากคิด <laughs> ช่างมันเถอะ
คือตอนนี้คือคืน
เดี๋ยวไม่มีตัวไลท์
ใช่คราวนี้คือคืนวันที่ 20 วันเสาร์ที่ 20 นะครับ วันนี้เราก็มารวมตัวกันนะครับ
เสาร์ที่20
เพื่อไปงานแข่งในวันที่
ครับผม
21 นะครับ
ครับซ้อมการไหมไม่ซ้อมครับ
ไม่ซ้อมครับนั่งเล่นเกมเก็บ
เดินจับโปเกมอนครับผม
เอาเลยมา
จัว โอแม่เจ้าแล้วงี้ ที่ดีกว่าผ่านเลย
โอเค เข้า turn จั่วครับ อ่ะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่ะนี่คืออะไร
ไร
อันนี้ป่ะ
ตี
โนกะ
เช็ค
ต้องบวกหน่อย ชิ
คิ
เกินจั่ว
คิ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  คิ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 
อันนั้นหัวรอดแล้วพี่
โลภเปล่า
ทิ้งไว้หน่อย
โอ้
ทิ้งไว้หน่อย
ถ้าโลภเนี่ย PG ลงแล้วจริงๆ
ทิ้งไว้หน่อย ตีแวน
5,000
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวพี่ยิงให้ผมได้หรือเปล่าผมยิงไม่ได้
ยิงแถวหน้าได้
ตีแวน
เท่าไหร่10
15ขอหมื่น
5,000คี
โอ้ย14แวนเขากาดอยู่แล้วแหละสภาพนี้
4วัน
ไม่ใช้ skill นะโชว์ออกก็
อ๋อเลย ไม่หรอกไม่มีอากาศฮิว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 
ความหนึ่ง อ่ะครับผมยกหนึ่งแล้วก็
อือฮะ
search ชื่อเหมือนกันแต่ความจริงตัวนี้ผมว่ามีเทคอะแต่ว่าใช้ไม่ได้
บ้านหมดแล้ว
ปาดหมดแล้ว
search ก่อน search ไว้ก่อน ถ้าไม่คว่ำใช้ skill พีทไม่ได้นะครับไอ้หงาย
ครับ
dam อ่ะถึงจะยกก็เปล่าก็แต่ต้องคว่ำ
ใช่เพราะว่านี้เราอ่านกันมาแล้ว
ใช่ครับ ต้องคว่ำครับเดินไปแล้วก็ตีลังกาแล้วคว่ำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดูสลีปกับ deck อะไปกันได้ดีมากเลย
ผ่านแล้วครับ
เหมือนเป็นคนละ
สลีปเด็กเทเบต
เหมือนคนละ deck กัน
แมทกันจริงๆเลย
match จริงๆ match สุดๆ
อีซูซูดีแม็กได้
ไม่ใช่ อ่ะเอาอย่างนี้กัน ยิงไหมไม่ยิง
ทำไมอ่ะ
ยิงไหมอ่ะยิงก็ได้ยิงไปตัวหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะ 9,000 van
รีบดีไหม ปล่อยก่อน
14 van
โนกะ
เช็ค โอเค จบ turn ครับผม
โอ้คีออก2ใบเลยเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย สแตนดอร์ ไลท์
อือฮึ
อยากจั่วพอ จั่วมาดิ
ยกก่อนยกคว่ำหนึ่งก่อน
ความหนึ่งก่อนนะยก
ยกแล้วก็คว่ำหนึ่งจั่วหนึ่งมี3 ตัวเปล่าไม่ถึงไม่แสดงนะครับ
ความหนึ่งจั่วหนึ่ง ไม่มี ไม่
วางดีๆเลยดิ
เดี๋ยวดิ กำลังคิดอยู่ทำอะไรดี แต่
อือฮึ
โซ2
ไหนแดม2นะครับ
หมายดำ2 ต่อ
จั่ว 2จบเลยนะ เด็กแทบเอา
E S E O ตีข้างก่อน
เท่าไหร่
19,000 เอง
9,000อุ้ยไปเฮ้ย
ปล่อยอยู่แล้วล่ะ18แวนการ์ด
18เข้า
เปิดเช็คคีแวนพลังข้างเซคันเช็คพลังข้างฮิว
อือฮึ 1ไม่มีอะไร2ไม่มีอะไร
14 24แวนการ์ด
24 Vanguard อันนี้ต้องขอทั้งหมด 20,000 เนาะ
ครับ
PG
ผ่านเลย
โอเค stand ครับ draw ride ครับผมมีกัน
นะ
Legion เลยแล้วกันนะครับ1 2 3 4 นะครับ
อ่าฮะ คิดอแล้วก็ขึ้นเนี่ย
แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปเลยนะ หาทีเดียวเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ
ครับผม
ก็จะเป็น Blaster Blade 1ตัวนะครับ กับ เกรด2หรือสูงกว่า1ตัวนะครับ
ความไหมความไหม
ไม่ความ
เฮ้ยทำไมล่ะ
เดี๋ยวมันก็เจียนกลับไป มันยิงหลังไม่ได้ยิงหลังได้ความแล้วจริง เอาตีให้กาดนะครับ ตีข้าง
ใครเขากาดตีปล่อย
อ่ะแวนนะครับ2 2
โนกาดครับ
เช็ค เช็ค นะครับ แล้วก็ตีข้างครับผม
สักนิดนึงหนึ่ง
จบ
ตัว
มาว่าไง ยังไง
skill ตัวนี้ยกชื่อเหมือนกัน1ตัวยกพีท2ตัวครับผม skill พีทความ2
ชี้หนึ่งตัว
ใช่
ชี้หนึ่งตัวแล้วยกตัวชื่อเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่ยกเหมือนกัน
ใช่ จั่ว2
โอเคมีไหม
ไม่มี
ไม่มีด้วย
ลง
แตกไป
อ่ะ19พอแวน
เข้าเลย
first check พาวข้างฮิว เกินแล้ว second check ไม่มีไร
damage check 5,000 van
ไปข้างนี้
เท่าไหร่
19
19 19
ขอ 15,000
19ขอ 15,000ในหลุมมีหนึ่งใบ
ใช่ <laughs> พูดทำไมวะ
PG
ครับผมผ่านเลย
PG ข้ามไปเป็นไงล่ะ ยุคนี้ยังกาดได้อยู่ยุคหน้ากาดไม่ได้ stand draw โอเค
งับ
ride
อ่าฮะโอ้ลูกได้ครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอกเราไม่กลัว
พอ
ฟังเสียง
จัวแล้วก็ สี
อ่ะฮะสี่ใบเป๊ะ
เอ๊ะ
ไม่ค่อยมี trigger เลยเนาะ
ฮะ
มีแค่คีย์อย่างเดียว
ไม่ ไม่คิ มีแต่คริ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  ใบ full art หมดแล้วเหรอ อยู่ไหนวะ
ตามนั้นแหละ
ฮะ ใบ full art เราหายไปไหนเนี่ย
หมดแล้ว
ลง dam ไปแล้วเหลือตัวเดียว
สลับไหม skill play อย่าเลย
อย่าเลยอย่างนี้ละ
เดี๋ยวน้องๆเอาไปเรียนแบบก่อน
ไม่ ได้ซีเรียสแค่ ดูด้วยหมดหรือยัง
แค่อยากได้นิดหน่อยประมาณนี้ป่ะ
อยากได้นิดหน่อยไม่อยากได้เยอะ 9,000 ข้างครับ
9,000ข้างปล่อย
อ่ะ 22,000 van
ดอกแรกโน
เดี๋ยวหลังคลิปแล้วกัน
อ่ะ
นะโนเนาะ
ใช่
เช็ค1เช็ค2
เข้าแหวน
skill เขา2 soul 3 1 2 3 soul 3แล้วก็ทิ้ง2
อ่ะ
1
ก็22,000อยู่เนาะ
โอเค หา ride โอเค
หาอะไรพี่
22,000หาตัวมันมา ride ไง เท่าไหร่
36,000มิด
36,000
ใช่มีหนึ่งทิก
โอเค
สกิลสแตนใช่
มิดเนาะ เช็ค
สแตนหลังไว้
อ่ะ หมื่นไม่ตีไม่เข้าแล้วจบ
ตีพี่เข้าด้วยเหรอ
จะได้ทิ้งไง
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
บ้าเอ้ยทำไมเขาตีพี่เข้า
จบแล้วให้หลังก็จบเรื่องแล้ว
ใช่ กลัวไงกลัวไว้ก่อน อ่ะแหวนไว้ก่อนนะ19ลุ้นขี้เปล่า
เข้ามา ลุ้นเลย
First check second check กูไม่เจอเหี้ยแล้วไง
5,000 จั่วหนึ่ง stand ครับ ดอ
ไม่ หนักกว่าเดิมอีก
มาหนักกว่าเดิมแล้วทีเนี้ยเอา12เอาเปล่า
เนาะ
ตี4 ครั้งอ่ะเอาเปล่า จัดให้อ่ะตามคำขอ เห็นบอกอยากได้4แดม
5,000
อ่ะ 28,000
ลุ้นดีป่าวะ
อ้าวยังไง
ดอกแรกเข้า
เข้าเนาะ
เออ
หนึ่ง สอง
เฮ้ยรออยู่
ไม่มีอะไร skill ตัวนี้ก่อน
อ่ะ
เก็บหนึ่งใบใต้ deck
อ่ะ
หงาย dam หนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงดู dam ที่หงายก่อน หงาย dam หนึ่งอ่ะ หงายนี่แล้วกัน อ่ะลูกชุบ จั่วหนึ่ง
อ่ะฮะ
skill เขาความสองไปโป๊ะ
ความสอง โซสาม
โตสามโตหมดพอดี
อ่ะ
อุ้ย แล้วก็ทิ้ง
ถึงสอง
สอง หนึ่ง สอง
อะไรก็ได้ขออีกตัวนึงอย่าเป็นพีออกพอ
เจียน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 ใหม่ปึ้งออกมาแล้ว โตเซฟนะครับ
เมื่อกี่ใบอ่ะ ผมกำลังคิดอยู่นะว่าผมจะเล่นตัวไหนดี
ห้าใบ
เฮ้ยมันต้องได้สิวะ
อ่ะตีสอง
สองได้
สองได้เนาะ
เออ
หนึ่ง สอง อ่ะ16,000แวน
ปล่อยครับ
อ่ะจบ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 
โอ้พี่ผมไม่ประกาศ final turn หรอกเราเป็นเงือกน่ารัก
ให้มันน่ารักจริงเถอะ
break ride ต้องความเปล่าวะความ
อ่าฮะ ไม่ต้อง อ๋อไม่ตีแล้วค่อยคว่ำ
อ๋อตีแล้วค่อยความเนาะ
ใช่ ตีคว่ำคอสอง
ตีความคอสองด้วย คอสองสองแล้วนะ
ไม่ใช่ อุ้ยพุ่ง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 ลมแรงนะครับช่วงนี้พายุเข้า
ตีแวนขอ5,000มาก่อน
วัดเบสไป
ตีแวนขออีก5,000ฮิตเสิร์ชฮิตเสิร์ชให้เปล่าฮิตเสิร์ช ให้ก็ตายดีกว่า
คิดก็ตายดิ พูดไม่คิด
อ่ะตีแวน
ความหนึ่งก่อนความหนึ่ง ความหนึ่งก่อนความหนึ่ง
แป๊บนึงนะอันนี้ทำอะไรเนี่ย
โซบาสหนึ่งยก
อ๋อเมื่อตีใช่ไหม
ใช่ไม่มันต้องตัวนั้นแล้วมันยกหมดเลย
เออมันยกหมดเลยดีกว่าปล่อยมันดีกว่า
เออ เอาไง
แป๊บนึงนะใช้เท่าไหร่วะใช้2ทิ้ง2อันนี้ตีอีกรอบนึงมันจะยกใช่ไหม
ยังไงความหนึ่งไหมฮิต
ไม่เปลือง
มันทำได้เอาจริงๆมันก็ทำได้ เมื่อกี้ของที่ยกขึ้นไปมันก็ทำได้คอสองก่อน
เดี๋ยว
มายกแล้วยกแล้วใช้ skill ก่อน
แป๊บนึงนะ ใช้พีทเหรอ อ่ะใช้อ่ะเป็นทูพีทกัน ความเท่าไหร่ดี
แล้วแต่อ่ะ
ความหนึ่งดีกว่า
โอเคจวนหนึ่ง
จั่วหนึ่ง
เปิดไหม
ไม่มีนะครับผม
เอาไงเอาไง
แล้วก็ลงสองก่อนเนาะ
ใช่
ลงตัวนี้หนึ่งใบ
อือฮึได้ใบหนึ่ง
ตัวนี้
อือฮึ
แล้วก็ตัวนี้ก่อน
โซสอง
ตัวสอง
หงายสอง
ไหนสอง เนี่ย
อือฮึไงต่อ
อ่ะ 20,000
24,000
24,000
ใช่เอาบวก3,000
แวนกราด
PG
อ่าฮะ
อันนี้รอบแรกนะนี่เอ้ยไม่21,000ก่อน
อ่าฮะ 21,000 อ่ะ
ยังไม่บวกต้องคว่ำ
First check ครับ Second check เฮ้ยคีพลังแวน
อือหือ
แล้วก็ความสอง
อือหือ ทิ้งชื่อเหมือนกัน2ใบ
หนึ่งสองมือกี่ใบอ่ะ
4
สี่ทิ้งใบนี้แหละสองใบนี้นะ
อือหือ อือหือ
เหมือนกัน ลุก
ลุก
14 Vanguard
14แวน5,000เซฟ
อ่ะตี van ความหนึ่ง
ยก
ยกโหมด
พอ2
พอสองใบ หนึ่งใบ สองใบ
อ่ะฮะ
ที่สองเป็นฟีด อ่ะ21,000 Vanguard
ไม่20,000ใส่24,000
เหรอ
มันบวก3,000
บวกแค่สามเองอ่ะ24
24 25เนี่ยผมจำไม่ได้ผมจำได้ว่ามันไม่คาบเส้น
24 มันไม่คาบหรอก
บวก3,000 24อันนี้
เออ24 21,000
ได้เดียว
แต่เดียวเคได้ลูกพลัง แค่นั้นแหละ ไม่มีคีหรอก
ไม่หิวก็ จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง เงือกกับรอยัลเนาะเงือกดูโอวิกตอเรียกับรอยัลก็เรียกยังไงดี
เลนโตโถที่ตัวเดียวไหน
ไม่ใช่ไม่สายเป็นสายอิตาเลียไอเนี้ยจริงๆอะใส่ไว้2ใบกับ Break Ride อย่างละ2ใบแค่นั้นเอง
ใส่ไว้ปิดเกมเฉย
จริงๆอะ เมื่อกี้ถามว่าจะยกแบบยกเอารัวๆเอาแค่พีทเอาแค่รอบเดียวถ้าไม่โลภนะมันก็ทำได้
ใช่ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็โลภ ถ้าโลภอะแบบนั้นอะมันอะไรเรียกว่าอะไรมันได้มือเต็มๆเลยไง
ใช่
มันได้มือปุ๊บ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 แน่นอนนะครับ
ต้องคำนวณ damage ก่อน
ใช่และอีกอย่างหนึ่งมันมีตัววิ่งเข้า soul เองแบบเฉยๆได้นอกจากตัวเริ่ม ใช่ไหมมันไม่มีตัววิ่งเข้า soul เล่นๆได้นะครับแล้วก็ดูโอก็เป็นสายหนึ่งแหละที่ผมมองว่าก็โอเคแต่ผมเล่นนะมันไม่เคยขึ้นหรอกนี่ผมไม่ได้คนเล่นไง มันก็เลยโอเคหน่อยถ้าผมเล่นอ่ะจะไม่มีช็อตยกได้ยกหรอกนะครับก็จะอยู่ใน deck โง่ๆไปอย่างนั้นเลย นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นดูโอไม่ขึ้นนะครับ ซื้อมาเองแต่เล่นไม่ขึ้นไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมก็สนุกสนุกวันนี้เนาะใครเดี๋ยวชอบ deck profile เดี๋ยวผมทำตามหลังไปให้นะครับ
ครับผม
ช่วงนี้ไม่มีนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบกดไลค์กด subscribe นะครับผมข้างข้างข้างล่างหรือข้างๆนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากเพจเราช่องเราไปกัดไปไทยและ
ได้
TRAP Channel ครับผมจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้านที่เป็นสปอนเซอร์ของเราผู้ใจดีของเราคือร้าน CJR Mega Plaza ชั้น
CJR
5 นะผมสนับสนุนช่องเราเพจเราอย่างเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิป Battle คลิป deck profile คลิปนู่นคลิปนี้คลิปนั่นของเราต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ